ทุกอย่างเป็นเลสหมดแม้กระทั่งนี่ รางรถไฟก็ยังเป็นเลสนะทุกคน วิทยุตัวใหม่แล้วนะครับคือตัวเก่าเนี่ยจะไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้ก็ทำการแปลงขากระจกนะทุกคนให้มันเป็นแบบ FRR โหยังหล่อเลยแปลงขากระจกเข้าไป สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องชัชกีต้าร์ TrucksThailand ครับคลิปนี้อยู่ที่อู่ช่างยุทธหนองโพจังหวัดราชบุรีครับวันนี้จะพามาดู NMR 130 แรงม้าคันนี้นะครับพร้อมต่อกระบะสแตนเลสทั้งลูกเลยนะครับเป็นสเปค3เสารั้วเลสพื้นเลสคานเลสตรงเลสนะครับราวข้างเลสเลสรอบคันครับทุกคนนี่คันนี้ยาวอยู่ประมาณ4เมตร3ครับ สวยมากทุกคนกระบะนะครับกระบะคันนี้ก็จะเป็นสเปค3เสา นะครับ คอกสแตนเลสนะครับแผงคอกสแตนเลส ตรงนี้ก็ปิดทึบหมดเลยนะทุกคน เนี่ยตรงนี้ปิดทึบหมดเลย แผงหน้าก็เลสนะครับสลับแบบ พ่นสีแล้วก็เว้นให้เห็นสแตนเลสโชว์สแตนเลสนะครับให้รู้ว่า คันนี้เป็นสแตนเลสนะครับ โอ้โหคันนี้เลสทั้งคันจริงนะครับทุกคนยันแบบยันตรงยันคานเลยนะครับ ดูฝั่งซ้ายนะครับทุกคน ราวข้างเนี่ยเป็นราวข้าง4นิ้วนะ ตรงนี้จะเป็น4นิ้วครับเป็นราวกันมอเตอร์ไซค์4นิ้วแล้วก็บางตรงแบบเรียบๆเลยนะครับแล้วก็มีลายตรงนี้ ลายดอกบัวแล้วก็ปลาสเปคของอู่นะครับ อันนี้ ราวข้างเนี่ยทางอู่จะทำเป็นแบบถอดได้นะทุกคนนะแบบขันน็อตนะถ้าเกิดว่าใครไม่ใช้ก็แบบถอดออกเลยนะครับ อันนี้เขาก็จะตัดแบบลวดลายนะครับทุกคนก็คือจะเว้น ให้เห็นสีชมพูแล้วก็สแตนเลส โชว์ลวดลายที่สวยงามมากนะครับ นี่ แต่ว่าเขาไม่ได้ทำแบบเปิดนะครับอันนี้เขาจะปิดตายไปเลยนะ ปิดทึบไปเลย นะครับกันน้ำเข้า กันน้ำออกด้วยนะครับ ส่วนฝาท้ายก็เลสเหมือนกันทุกคน ทุกอย่างเป็นเลสหมดแม้กระทั่ง นี่ รางรถไฟก็ยังเป็นเลสนะทุกคนโอ้โหสุดจริง นี่ดู ดูห่วงก็เป็นเลสครับ เลสทุกส่วนเลย นี่ครับสเปค3เสานี่ก็ เน้นใช้งานแข็งแรงครับ แข็งแรงมากนะครับสเปคนี้ โอ้โหเลี่ยมแบบ ตรงนี้ก็แบบเงาฉ่ำมาก เป็น ทรงยุ่นนะครับทุกคน เดี๋ยวนี้ทางอู่ก็เปลี่ยนเป็นเลส4นิ้วนะครับก็จะดูสวยงามมากแล้วก็แต่ว่ามันก็จะต่ำนะทุกคน เนี่ยตรงนี้มันก็จะต่ำลงไป ถ้า3นิ้วมันก็จะยกขึ้นสูงมาแต่ทีนี้ท่อเนี่ยก็จะต่ำลงมานะครับ ทางอู่ก็เลี่ยม ถังนะครับถังก็เป็นถังเดิมแต่ว่าเอาสแตนเลสเลี่ยมเข้าไปนะครับ นี่ มาดูส่วนหัวครับส่วนหัวก็ มีกระเช้าที่เก็บผ้าใบเลี่ยมหมวกครับบันไดครอบกอง ครอบมือจับครอบคิ้ว ภายในก็ เป็นภายในเดิมๆนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมคือทำเป็นเบาะนอนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เดิมๆเลย มุมมองของขากระจกนะครับ กระจกอู่ช่างยุทธนี่ก็จะเป็นทรงแบบนี้ครับ สวยงามมาก นี่ครับ ขึ้นมานั่งดูมุมมองด้านบนครับทุกคน นี่ มุมมองอย่างนี้เลย ตัวนี้ก็เปลี่ยนวิทยุมาใหม่ครับทุกคน นี่วิทยุเป็น วิทยุตัวใหม่แล้วนะครับ คือตัวเก่าเนี่ยจะไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้ อันนี้คือจะเป็นวิทยุตัวใหม่ ของ Isuzu NMR นะครับ ตัวนี้ ก็จะมี USB นะครับ นี่มี USB แล้วก็ มีที่ ชาร์จแบต อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นสวิตช์แต่นะครับ เขาเปลี่ยนวิทยุใหม่ทุกคน แปลกหน้าแปลกตามากวิทยุไม่เคยเห็นนะครับ ตัวนี้ ภายในก็จะเป็นภายในเดิมๆเลย ก็จะมี หลอดไฟ LED ครับ ไฟ LED โคมใหญ่ นะ กระจกก็จะเป็น กระจกไฟฟ้าครับ นะครับไฟฟ้า แอร์นี้แบบเย็นฉ่ำมากนะครับทุกคน แอร์ระบบแอร์1 2 3 4 5 6 6ทิศทางครับผม มีอยู่4เบอร์ 4ลมแรงนะครับ แล้วก็มีปรับอุณหภูมิแอร์ นะครับ ก็เดี๋ยวคันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รอ ทางศูนย์มารับตัวเนี่ยไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับ นี่ครับกระทะล้อ เขาใช้ก็แบบกระทะเดียวกันเลยกับ FR 210นะครับ ขนาดล้อเป็น 17.5 นะครับ แต่ว่าเบอร์ยางเนี่ย 235/75 R 17.5 นะครับ เป็นยางเรเดียลของ Bridgestone R156 ครับ หล่อๆเลย สีชมพูฉ่ำๆมาก หวานแหววนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบแบบสีหวานๆเนี่ย ทางอู่ก็ทำการแปลงขากระจกนะทุกคน ให้มันเป็นแบบ FRR นะครับ แปลงขากระจกรุ่นนี้นะ โหยังหล่อเลยแปลงขากระจกเข้าไป ทรงนี้ก็ จัดหนักจัดเต็มครับผม ขากระจกแบบนิ่งมากทุกคน คือ ดูรายละเอียดนะทุกคนนะ นี่ผมจะย้ำตลอดเลย รายละเอียดการ ทำเล็กๆน้อยๆจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ย คือเขาจะเก็บงานได้แบบเนียนมากนะ นี่ก็จะมีสติกเกอร์ เอลฟ์แล้วก็ สติกเกอร์ King of Truck Isuzu กันชนก็กันชนชุบครับ มีกรอบป้ายทะเบียน นะครับกรอบป้ายทะเบียนก็ มีไฟนะทุกคนนะ กระจัง ก็เป็นกระจังชุบ ส่วนขาด้านขวานะครับทุกคนเขาก็จะแปลงเจาะใหม่เลยนะ เจาะทำการเจาะด้านบนด้านล่างนะครับ แต่ว่าตรงนี้เขาก็การปิดตรงนี้ไว้นะครับ นี่ ปิด เก็บรายละเอียดทุกส่วนทุกจุดนะครับ ช่างยุทธหนองโพไม่เคยขัดจัดให้ตลอดครับผม สุดจัดนะครับคันนี้ แล้วก็แบบทรงสวยมาก นี่ครับดูทรง ทรงอย่างหล่อครับทุกคน สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถนำรถมาต่อที่อู่ช่างยุทธหนองโพได้เลยครับ สเปคแบบนี้ก็ หล่อๆเท่ๆเลย ขี่บนหลังถนนนี่แบบ สาวกรี๊ดเลยนะครับทุกคนนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ